โอเค ขอกราบสวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยทั่วไทยทั่วโลก ที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้ ผมทนายโสนิสุวรรณี นะครับขอกราบสวัสดีทุกทุกท่าน ด้วยความรักความนับถือ นะครับ ในความเป็นคนไทยด้วยกันในยุคนี้พศนี้ พี่น้องชาวไทยผู้รักชาติที่รักและเคารพทุกท่าน วันนี้เนี่ย <coughs> เป็นวันที่ สมควรที่จะต้อง มาสนทนากับพี่น้องชาวไทย ในเรื่องการบ้านการเมือง ว่าด้วยอนาคตของประเทศไทยของเรา เป็นประเทศที่เรารัก ที่เราเกิดที่นี่ทำมาหากินที่นี่แล้วจะต้องตายที่นี่ เป็นอย่างนี้มายาวนานเป็นพันปีและมันจะเป็นอีกยาวนานเป็นพันปี นะครับชั่วลูกหลานเหลนโหลนของพวกเรา นะครับ <coughs> วันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่การนำสนทนาเรื่องอนาคตชะตากรรมของประเทศไทยอนาคตชะตากรรมของคนไทยและทางที่มันจะดีขึ้นกว่านี้เนี่ย จะเป็นอย่างไรเนี่ย วันนี้ขอผมขออนุญาต ที่จะนำพี่น้องผู้ฟังรายการพี่น้องชาวไทย สำรวจตรวจดูสถานการณ์ประเทศต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้อยู่ครับ ช่วงต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย นะครับ ฟังแล้วก็ดูมีเหตุผล บรรดานักโหราศาสตร์ทั้งหลายวิเคราะห์ดวงดาวเคลื่อนย้ายที่มันมีผลต่อโลกใบนี้โลกกลมๆที่เราอยู่เนี่ย วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนนี้แหละครับ นะ ดาวมฤตยูได้ย้ายเข้ามาทับดวงโลกดวงเมือง จะทำให้เกิดความตาย นะฮะจะทำให้เกิดสถานการณ์แห่งความพินาศ และขณะเดียวกันก็จะทำให้เกิดสถานการณ์ใหม่ๆขึ้นมาครับ แม่ผู้ฟังรายการพี่น้องที่รักและเคารพครับใครที่ติดตาม นาศาสตร์แห่งโหราศาสตร์ อิทธิพลดวงดาวต่างๆนะครับ มีข้อยืนยันที่เรา สามารถที่จะพิสูจน์ได้ พอสมควรทีเดียว จากสงครามยูเครนนะครับตอนนี้ก็ กลายเป็นสงครามระหว่าง ภูมิภาค รัสเซีย และก็ยุโรปยูโรปและก็อเมริกาไปเรียบร้อยแล้ว โดยมีแผ่นดินยูเครนนะครับเป็นสนาม นะฮะในการทำลายล้าง หลังจากนั้นมาไม่นานครับ บอริสเยนซิน นายกรัฐมนตรีประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประเทศประเทศแม่แบบของในระบบเสรีประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา อยู่ไม่ได้ครับ ทนแรงกดดันภายในการบริหาร นะฮะอำนาจการเมืองตนเองไม่ได้ประกาศลาออก นะครับบอริสจอห์นสันเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่นะครับในการนำพากลุ่มยุโรปเข้าทำสงครามกับรัสเซียเนี่ย นะครับ นอกจากอเมริกาแล้ว นะฮะไม่นานครับล่าสุดในวันที่เจ็ดพอดีนี่นะครับ นะฮะ นายกรัฐมนตรีประเทศมหาอำนาจอีกประเทศหนึ่งในซีกโลกตะวันออกเราเนี่ย คือญี่ปุ่นครับ ชินโซอาเบะนี่นะครับ ถูกลอบสังหารขณะที่ไปปราศัยหาเสียง ชี้แจงแถลงแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาอนาคตของญี่ปุ่นในเวทีโลกขณะนี้ ในสถานการณ์โลกขณะนี้ คล้อยหลังไปแค่คืนเดียวผู้ฟังรายการครับ คนศรีลังกาทั่วประเทศ เป็นแสนเป็นล้าน นะเดินขบวนเข้าไปยึด นะครับ ที่อยู่ที่ทำการของประธานาธิบดีของตนเอง ของศรีลังกา ซึ่งถือว่าเป็นประมุขสูงสุด ของ ศรีลังกาครับ ไม่ให้ทำงานปลดออกจากตำแหน่งครับ ไม่เราจะเห็นช่วงนี้เป็นช่วงที่ เกิดการเปลี่ยนผ่านเกิดการก็เรียกว่าการล้มตายจากอำนาจ ที่น่าสนใจมาก พี่น้องที่รักและเคารพครับ ประเทศไทยของเราเองก็ใช่ว่าจะพ้นสถานการณ์อย่างนี้ สถานการณ์ที่ผมนำเรียนมาในสามประเทศสี่ประเทศเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่พัฒนาตัวเองความขัดแย้งทางการเมืองความขัดแย้งในการบริหารบ้านเมืองนำไปสู่จุดสุดท้ายแล้วนะครับคือการแตกหัก การไม่ยอมกันระหว่างประชาชนและกลุ่มต่างๆพี่น้องที่รักและเคารพครับ เราจะเห็นสถานการณ์ภายในการบริหารบ้านเมืองของเราตอนนี้จำแนกออกมาเป็น สี่ประเภทสี่ประเภทนะครับ ผู้ฟังรายการ ประเภทแรกคือทำสงครามเลยครับ นะทำสงครามกันเลยครับ ดูยูเครนครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกวันนี้ใครก็รู้ ว่าเกิดจากยุทธศาสตร์ ความคิดอ่านของอเมริกา ในการที่จะไปสร้างสงครามทั่วโลก แล้วก็ขายอาวุธ เลี้ยงประเทศของตนเอง ก่อนหน้าจะมายูเครนก็ไปอาหรับ อัฟริกานิสถานเห็นไหมครับ ไม่เหลืออะไรเลยครับบ้านเมืองเอาความตายของคนนี่แหละครับเป็นเครื่องเส้นสังเวยความอยู่รอดของอเมริกา นี่ล่าสุดเนี่ยนะครับล่าสุดนี่จะมาเอาไต้หวันนะครับจะดึงประเทศไทยเข้าร่วมด้วยดีหน่อยที่คนไทยเนี่ยกลุ่มคณะผู้นำภาคประชาชน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไทยไม่ทนกลุ่มหลอมรวมประชาชนและอีกหลายฝ่ายนักธุรกิจนักธุรกิจพ่อค้าประชาชนข้าราชการต่างๆแลเห็น นะฮะ การร่วมมือของนายประยุทธ์ที่จะเอาประเทศเข้าสู่สงครามไปเซ็นสัญญาที่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเราไม่ทราบแต่ว่า ผลของสัญญาอินโดแปซิฟิกก็คือการทำสัญญาที่จะให้เราไปรบกับจีนในบริเวณไต้หวันนะฮะ เห็นไหมครับนี่คือการแตกหักของการเมืองในภายในแต่ละประเทศ รูปแบบที่สองก็คือการสังหารทิ้งเลยครับ ฆ่าทิ้งว่างั้นเถอะ อ่า ฟังเอาไว้นะครับดูเอาไว้นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ มันพร้อมจะเกิดทุกประเทศแหละครับ รูปแบบที่สาม นะครับก็คือการเข้าไปยึด ที่ทำการไม่ให้ทำงาน อย่างศรีลังกานี่แหละครับ และรูปแบบที่สี่นี่คือ ลาออกก่อนจะเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจ ก่อนจะเกิดความเสียหายทางด้านทรัพย์สิน และความเสียหายอื่นๆตามมาอย่างประเทศอังกฤษ ที่ผมพูดเอาไว้นี่ เพื่อให้ผู้ฟังรายการพี่น้องชาวไทยได้ รู้ได้เห็นว่า สิ่งเหล่านี้รูปแบบเหล่านี้ เกิดขึ้นทั่วโลกครับทุกประเทศ หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าประเทศในโลกนี้ นะ ประเทศไทยของเราเนี่ย จะเกิดรูปแบบไหนเท่านั้นเอง ผมเอง ได้พูดในคลิปที่ผ่านมาแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยต่างประเทศเขา วิเคราะห์สิบจุดแข็งของประเทศไทย นะครับเป็นดินแดนที่มีศักยภาพ ทางทรัพยากรธรรมชาติสูงสุด ใต้ดินก็มีแก๊สก็มีน้ำมันบนดินก็มี แร่ธาตุพืชพันธุ์ธัญญาหารสมุนไพร อาหารเลี้ยงโลกใบนี้ได้ นะครับ ใต้สุดแดนสยามเป็นดินแดนในการขนถ่ายสินค้าติดต่อทางทะเลทั่วโลก แต่ด้วยการบริหารจัดการแบบเอาเปรียบประชาชน ได้ใช้ระบบธุรกิจการเมืองเงินซื้อ ซื้อทุกอย่างแล้วก็โกง ธุรกิจคอร์รัปชัน ทุจริตคอร์รัปชัน นะครับ ซื้อไม่ได้สู้กันไม่ได้ก็เอาทหารมาปฏิวัติรัฐประหารเอาดื้อๆเนี่ยครับและก็โกงบ้านเมืองจนทำให้ประชาชนตกอยู่ในความที่เรียกว่าความยากจนหนี้สิน นะครับ สภาพของประเทศไทยตอนนี้ ตอนนี้ การบริหารราชการของ นายกประยุทธ์แปดปีที่ผ่านมาเนี่ย มีหลายส่วนที่ไม่แตกต่างจากศรีลังกา เริ่มต้นจากการก่อหนี้เลยนะครับ กู้นี่แหละครับเป็นต้นเหตุเลย ประเทศไทยก็กู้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 เลยเพดาน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เมื่อไหร่ก็คือล้มละลายเมื่อนั้นแหละครับ นะครับ อีกเสี้ยวเวลานิดเดียวเท่านั้นเอง ถ้าบริหารกันอย่างนี้ แล้วเกิดภาวะเงินเฟ้อเป็นยังไงล่ะครับ เงินเฟ้อก็เพราะอะไรเพราะว่า ผู้ประกอบการนี่ขึ้นราคา รวมหัวกันกับนักการเมืองนักการเมืองก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ก็เกิดเงินลดราคาเงินเฝือดเงินไม่มีสิครับ ประเทศลาวกำลังเกิดขึ้นแบบนี้ ประเทศไทยก็กำลังเกิดขึ้นแบบนี้ แต่ว่าผลสุดท้ายจะจบลงอย่างศรีลังกาหรือไม่เราไม่รู้เราไม่ทราบ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับด้วยความห่วงใย พี่น้องชาวไทยของเราวันนี้ นะครับหลังพิงฝาก็ว่าได้ พี่น้องที่รักและเคารพครับ มาวันนี้นี่ท่านจะได้แลเห็น ศรีลังกาประธานาธิบดีโกตามายาราชปักษานี่แหละครับเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ของการบริหารงานแบบไม่แคร์ประชาชนเลย คิดว่าตัวเองมีอำนาจ นะฮะ คิดอย่างไงถูกอย่างนั้นไม่แคร์ไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชน นะครับนักการเมืองผู้นำคิดอย่างนี้เมื่อไหร่ จุดจบก็คือไม่มีแผ่นดินอยู่ครับคือความล่มสลายของอำนาจตัวเอง อันนี้เป็นธรรมชาติทางการเมืองครับ มีมาแต่ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่สมัย การปกครองระบอบกษัตริย์นั่นแหละครับ พี่น้องผู้ฟังรายการที่รักและเคารพครับ เพราะว่าประชาชนกับผู้บริหารผู้นำนี่มันเหมือนกับเรือกับน้ำ ผู้นำเหมือนเรือ นะครับไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้งหรือไม่มามาจากการแต่งตั้ง ประชาชนก็เหมือนน้ำ ยามใดที่ น้ำปกติก็ผ่านไปได้ยามใดที่เกิดมรสุมเนี่ย น้ำหรือมหาสมุทรก็คว่ำเรือได้เชกเช่นใดเชกเช่นเดียวกันครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เรามาดูกัน จากปรากฏการณ์ สี่ประเทศห้าประเทศที่เกิดขึ้น วันนี้ก็ได้แต่เรียกร้อง ไปยัง รัฐบาลทหาร และพรรคการเมือง นะครับสว ที่มาจากการแต่งตั้ง นะครับ ได้แลเห็นเหมือนประชาชนเขาแลเห็นอย่าคิดว่าตัวเองมีอำนาจแล้วทำอะไรก็ทำได้ ประชาชนทำอะไรตนเองไม่ได้ นะครับหวังว่าบ้านเมืองของเรานี่จะเปลี่ยนผ่านไปได้โดยสันติภาพ นะครับ ไม่เกิดเหตุเช่นเดียวกันกับประเทศ ญี่ปุ่น หรือ ประเทศยูเครน หรือ ประเทศ ศรีลังกา นะครับ หากวันนี้ผมเองโดยส่วนตัวสามารถที่จะเรียกร้องไปยังรัฐบาล ให้เลือกเอาตัวแบบไหนผมอยากให้เรียกร้องให้นายประยุทธ์เลือกเอาตัวแบบของประเทศอังกฤษครับ และ นำไปสู่การสร้างกฎกติกาทางการเมืองใหม่ยกร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญ ที่เป็นชัยชนะของประชาชนทุกกลุ่ม ชาวไร่ชาวนากรรมกรข้าราชการนิสิตนักศึกษาปัญญาชน พ่อค้า นะครับออกแบบให้ประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างสันติ ได้ประโยชน์ด้วยกันทุกฝ่าย เลิกออกแบบในการกดขี่และเอาเปรียบประชาชน อย่างเช่นที่มีอยู่ อย่างถาวรครับ เราจึงจะสามารถก้าวไปสู่อนาคตอนาคตที่ดีร่วมกันได้ นะครับ ผู้ฟังรายการที่ฟังรายการผมอยู่ นะครับวันนี้ก็คงจะห่วงใยสถานการณ์บ้านเมือง นะครับไม่แพ้ผมเช่นกันผมคิดว่าอย่างนั้น นะครับเอาละครับพี่น้องที่รักและเคารพครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เหตุการณ์ต่างๆเรามาเล่าสู่กันฟัง นะเพื่อเราจะได้ร่วมกันกำหนดอนาคต นะครับกำหนดชะตากรรมของคนไทยร่วมกัน คนไทยของเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ประเทศที่มีทรัพยากรที่ดีที่สุด เราควรจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดมีความร่ำรวยมีความมั่งคั่งและเป็นคนที่ นะ มีน้ำใจที่สุดบนโลกใบนี้ นะที่ผ่านมาเนี่ยเรามีระบบการเมืองและระบบการบริหารจัดการที่ทำให้เกิดผลตรงกันข้ามวันนี้เราต้องมาเปลี่ยนแปลงร่วมกันร่วมกันปฏิวัติทางการเมืองปฏิวัติบ้านเมืองก็คือปฏิวัติเปลี่ยนแปลงความคิดของเราให้เข้าให้ถูกทางเข้าที่เข้าทางของเราร่วมกัน ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเหมือนที่เราเห็นในประเทศต่างๆด้วยความรักความสวัสดีจากผมนะครับทนายโสนิ สุวรรณีกับสวัสดีครับ